Who wants cookies? Well, too bad.
จะมีแลนปามาฮะอัดถึงด้านโลของมาชฟอร์เซโลดึงย้อนต่อเซนบูเบล บูมเบลถอยได้เปล่าดึงสเตรทมาแล้วก็เรียบร้อยผมเฟิร์สบัตของด้านอินยูดรีมฮะ มีใครจะแตกพายเปล่าผมโดดก็แล้วสแกตเตอร์ปาดหน้าไหมฮะไซเดนมาชไปครับผมบูมเบลจัดการสกอร์เป็น1-1ครับตอนนี้ จะมีมาเป็นด้านของฝั่งดับเบิลดาเมจฮะทางด้านของอาเบดครับ ต้องยอมไปฮะดับเบิลดาเมจ เฟเลสเรียบร้อยผมเจอแก๊งฮะกับด้านโดของ วายสวินแล้วก็อันไดฮะ
Dire's middle tower is having a
การลงย้ำต่อแอโร่ผ่านไปฮะ ยันลงอัดอีกรอบใส่ด้านโดเรนเจอร์ โดเรนเจอร์ว่าไงฮะ ฟอนแอโร่ปัดมารัวๆอีกครั้งได้ปาดผ่านไปฮะ เรียบร้อยผม โดนไม้นี่ครับผม ทางด้านโดของฝั่งนี้มัลติช็อตกวาดไปครับผมละลายบูมเบลพินาเมริกครับล็อก3อาจจะทำอะไรไม่ได้ครับเฟียเลต ฮีโร่ของนั่น MG Trust ดูช้าๆดูทื่อๆครับผมแล้วบนนี้ก็เซฟเฟอร์ผมก็โดนนั่นแจ็คกี้ครับเพียวจัดการไปฮะฟินิกซ์ขอบคุณคุณมิโตะครับ50 ดาวครับขอบคุณมากครับ แอโร่ตัดผ่านไปฮะแล้วก็ถอย ฝั่งด้านบนนี้ผมโดนป่าอินยูดีมฮะได้เข้าถึงตัวแต่แจ็คกี้ก็ตายผมอาร์เบดอีเทอร์หนึ่งครับไม่โดนมาสลอส มาสลอสซอยผมมีเซนดี้เช็คว่าอยู่และลีสเนนปาดมันดอกสุดท้ายดับเบิลคิวนั่นอาร์เบดฮะ ไล่ตามมาต่อที่นั่นบูเบล บูเบลถอยเข้าทาวเวอร์ไปแล้วฮะสแคตเตอร์ปาดผ่านเข้าไปบูเบลคุกกี้สตันทางด้านของอาเบดครับวอยไว้ก่อน วอยดึงมาจังหวะนี้ครับใส่หนักที่ด้านของฝั่งบูเบลเรียบร้อย triple kill นั่นอาเบดฮะ แฟนทอมไลลัวสปีดแลนปามาฮะ ยิวให้ทริกเทรดปาดต่อแล้วก็วางผมพี่น้ำมาเหล็กลงไปฮะทางด้านของฝั่งอียูดีมเรียบร้อยฮะไม่รอดครับโอ้ ลิกี้แก๊งนะครับผม แก๊งรัวๆฮะ คือลิกี้ วาร์ปลงล่างมาฮะเซฟเฟอร์ผม ทางด้านนี้ครับสเตรปาดผ่านเข้าไปครับผม ยังไงต่อ ทางฟิเลสเรียบร้อยไหมฮะถอยย่นมาเคลียร์
Radiant's middle tower is under
ถอยไม่แค่บูมเบลก็ จัดยาว โดนย้อนออกครับผมแล้วนี้มาสล็อตครับปาดเข้าไปกับทางด้านอินยูดีมกัสลงย้ำต่อ
Do Radiant want their
ตีเข้าไปฮะอินยูดีมเรียบร้อยฮะ ไม่รอด ด้านนี้ลงมาเซฟเฟอร์ครับผม วิ่งก็ใส่บาไฟสปิริตครับอัดลงเต็มที่เด็ดเคียว วางพี่น้องเมลิกไปแอโร่ยัดลงต่ออีกทีหยอดไปมอทำเมื่อกี้เสร็จครับใส่มาในนี้เปิดไปครับเรดฟอร์ฟินิกซัน และนี้ตีย้ำกันต่อครับตีไปไข่แตกเรียบร้อยครับผมไม่รอดฮะ ทางด้านของฝั่งคู่คู่กับมาชับ แล้วก็เปิดไปต่ออีกทีครับโคโรซีเพสพิทออมริกย้ำต่อสแคตเตอร์ไปและแอโร่ยัดหน้าต่ออีกทีใส่ด้านสุดสลาด้าฮะ ดึงอีเทอร์มาลงเส้นของฝั่งบูเบลครับตีย้ำต่อฝั่งด้านบูเบลเรียบร้อยไปฮะ สกอร์เป็น10-7ครับ เข้าไม้สเลปาไปดับเบิลแองเกิลเลยทางด้านของฝั่งแจ็คกี้เรียบร้อยครับ หยอดนั่นไฟสอบแล้วครับผมแล้วก็เปิดมาเป็นด้านของฟินิกซ์ซันนะยิงไข่แตกไปเป็นที่เรียบร้อยบอลซึ่งบูเบลก็ตายครับคิงลิสปีนั่นโคโค่ครับดิสแนนเปิดมาครับเซนต์อาเบด ขอย่ออีเทอร์ดึงผ่านเข้าไปเซนลิกกี้ครับผมลิกกี้ปิงมาตันเปล่าฝั่งสลาด้าก็สวนไปครับผมเจอสโมกสกรีนนะแล้วก็โซลิปอาร์เทนเฟียเลตตัวแตกไปผมตายสามครับ MG Trust ไล่กันต่อหรือเปล่าไอ้มาสล็อตผมเจอ รถเกาะพร้อมเกาะไปลิสแนนเปิดมาทิกเทรดปาดเข้าย้ำต่อฮะอาร์เทนคูคู่ไหมคูคู่สตันลงไว้แล้วดอลเจอร์ยิงจากวงนอกอาเบดปาดคอขาดไปผมส่วนคูคู่ก็ตายฮะ โดนดาเมจจากนั่นคิวครับผมกับมาสรอต14-9 ตอนนี้ MG Trust เสียไป3นะฮะ วาร์ปอินลงมาใหม่ครับผมที่นั่นแจ็คกี้ฮะ PL ว่าไงฟาร์มลำบากไหม PL Master Tier นะ ลงกลางมาผมอันเดอร์ลอดแล้วสโมกครับ หยอดไฟซองดิซิเพลครับเข้ามาตัดสโมกนิดหนึ่งฮะแล้วถอยครับอาเบดสตาร์ทยัดลงสองอ่าวกระโดดมาเข้ากลางตรงวางเสาทุ่มสโตนลงไว้ลิวเชเดอร์ยิงเสาแตกหรือเปล่ายิงเสาขึ้นมาอีกทีครับผมไม่มีคนล้านครับจังหวะสุดท้ายแล้วมาสล็อตพยายามจะถอยได้ไหมโดดเข้าไปไหมสโมกสกรีนวางดึงลงไปก่อนแล้วตามไปทอดึงจับล็อกไว้แล้วก็ดึงกลับมาสตาร์ทยัดลงไปหวดที่ด้านของลิกกี้ตายผมสลาด้าวางพิดาเมลิกลงครับตลอดดันลงมาจากวงนอกกับดอลเจอร์ดอลเจอร์ยิงยัดลงต่ออีกทีหยอดไปบอลทำให้เกษตรจังหวะนี้ผมยังไงต่อครับแยกย้ายกันไปหรือเปล่าโดนที่ด้านดอลเจอร์ลงตายไปแล้วส่วนของคิวก็ไม่รอดผมเจออินดูอีมยิงกลับมาเหมือนกันฮะ ดับเบิลเกอร์พุชไป
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ด้านล่างยังไม่ ต่อเรื่อยๆฮะ
But he's wrong.
มานี่ครับผมตีเข้าไป ใส่โกนดัดไว้หยอดไปมอทมิกเศษครับผมที่ด้านของฝั่งแจ็คกี้บอลดับเบิลเกอร์ตีรวบไว้ก่อนฮะใส่หนักไปถอยออกไปครับเพื่อนคู่คู่ครับผม ทางด้านนี้ซันยัดลงต่อผมคู่คู่ตายครับ
Tower.
ถอยออกครับผมอาเบด ตีย้ำลงไปใส่เดโดมาชบานเรียบร้อยผมดับเบิลคิวนั่นแจ็คกี้ฮะ เคลียงด้านของซาวทิ้งไปครับผมพุชกามาต่ออีกฮะ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ด้านล่างนี้ จ่อทาวเวอร์กันยับยับแล้วไม่ถอยมากันแล้วอมองอัส อ๋อแต่เป็น
Dire's top tower has some radiant
ตัวของมิลาน่าแล้วก็อันเดอร์ลอดตีทาวเวอร์นะไม่ใช่ มากันทั้งหมดครับ อีเตอร์เดินกันไว้แล้วสตาร์ทยัดลง2ต่อฮะ มาสล็อตผมจะปิงเข้าไปมาโอ้บอลทำให้กิเศษทำวิ่งมาพร้อมกับพี่น้องแม่ลิกพอดีฮะลอยแล้วลิ้วผิวลงไปเต็มข้อผมนั่นคู่คู่ตายฮะ ฝั่งด้านอันเดอร์ลอดก็ดักลิฟถอยไปเติมเลือดครับ
Too bad.
เดือดจัดนะ ด้านล่างนี้ก็ push แล้วมูลชาโดมาไซโคเซตอัพ
Dire's top tower.
แอโร่จะลงต่อแล้วมองทำเมื่อกี้เสร็จใส่เข้าไปครับผมทางด้านของฟินิกครับเปิดมาซุปเปอร์โนวาเดี๋ยวดึงไปได้เตเตยังมาต่อฮะดาร์กลิฟกลับไปแล้ว มาย้อยหนึ่งแต่อีเทอร์ดึงด้านของฝั่งมิลาน่าคุกกี้ไปหันผิดทางครับผมเพราะว่าตัวของฝั่งอีเทอร์มันดึงหันหน้าไปทางนั้นฆ่าเพื่อนครับบูเบล ได้แล้วแบบนี้ สกอร์เป็น 18-13ครับผมณตอนนี้ฮะ บอสแอโร่ดึงยิงกันไว้การส่งย้ำต่อ สไลด์ถอยไปครับผมเราจะวาร์ปไม่ได้ผมเจอไซโคนครับดิซิเบิล ยิงย้ำต่อคุกกี้เข้ากลางดงอีกแล้วผมหันหน้าไม่ดีเท่าไหร่ครับฆ่าเพื่อนแล้วหรือว่าจะไปสตันไม่แน่ใจเยี่ยมย้ำต่อแล้วยินอยู่ดีสเลพยายามจะฮิวให้ครับผมดอปเปอร์เกอร์มาจากหน้าบอลเรื่องของฝั่งแจ็คกี้ไม่ไหวครับผมเขาอยู่กัน5ครับ1-5นี่มันเดือดไปครับผมปัดเดือดไปจริงแล้วแจ็คกี้ตายครับดำดิ่งสู่นรก ตึงกำลังกันไว้อยู่เนี่ย ขอบคุณเกียรติคุณด้วยนะครับผม10 ดาว support ครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ ครับ
Radiant's courier has been killed.
มากาผมเคอรีตายไปในนั้นเป็นตัวของโนเรสและซันเลจีเข้ามาย้ำต่อใส่ดาโดของฝั่งพีเอล ดับเบิลเกินฝ่ามาสล็อตพุ่งเข้าใส่ด้านอันไดอีกครับผมอันไดอีกถอยไปโดนละมาชยังไงต่ออีกครั้งได้พยายามช่วยแล้วเปิดซุปเปอร์โนวามาเรื่องลิกกี้ครับเหลาไม่แตกก็เจอดาวเรนเจอร์ยิงละลายหมดเลยฮะแลกกันใจหมดแล้วหยอดมาบอลทำให้คิดเสร็จจังหวะนี้กินชีสไปแล้วลุยย้ำต่อบอลดับเบิลเกอร์ไปหรือเปล่าเป็นด้านของดาร์กลิฟพากลับไปฮะเสียริกี้ไปแล้วฆ่าอันไดไม่ได้ครับแล้วก็น่าจะแตกพ่ายไปบูเบลพยายามจะหนีผมแต่ด้านของคูคู่สลาด้าออกล่าอยู่เห็นคลิปยืนตีไว้ไม่สตันหรือเปล่าอ่ะไม่ทันครับผม ฟอนสายฟ้าใหญ่ด้วยฮะเคลือบสายฟ้ามาละลายอิลูชันของด้าน PL โดยเฉพาะกับโดเรนเจอร์ครับผมแล้วก็อากานิมเซนเตอร์อีกครับอ้าวเข้าไปสตันดอกนี้คุกกี้ช่วยถูกทางหมดแต่ก็หนีไม่พ้นครับเจอด้านโดของโดเรนเจอร์ยิงหน้าตายไปฮะอันเดอร์ลอด
Dire's middle tower has fallen.
ด้านล่างนี้ก็ ดอปเปิลครับผมหยอดไปครับหมอทำเมื่อกี้เสร็จครับผมใส่เต็มนี้ฮะ ทางด้านนี้ครับผมซันเลปาดผ่านเข้าไปผมใส่หนักที่หน่อยแจ็คกี้เรียบร้อยเปิดมาหน้าหนองฝั่งดาร์คลิปครับผมอ้าวสไลด์ไปครับผมหลุดออกจากดาร์คลิปไปหนึ่งคนครับมาสล็อตตกรถกันเลยทีเดียวผมจ้วงย้ำต่ออีกทีผมเสียคู่ไปตัวคอฮะ ทางด้าน PL เราก็ลิกกี้ครับผม เจอเปียเลตครับผมสตันเซตไปหนึ่งทีกดโกเซปเตอร์สไลด์หนีเจอไซโคน อีกแล้วฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
แต่มานาหมดครับอาเบด พยายามจะไซโคนสเกตไว้อีเทอร์ดึงย้ำต่ออีกทีฮะยังไงครับเปียเลตวางพิษอเมริกไปแล้วก็สไลด์ช่วยครับผมสแนปไฟเออร์แต่ก็เจออาเบดไล่อยู่ดีครับผมจะหนีพ้นหรือเปล่าส ตันไปครับคูคู่เปิดบีคบีไล่ครับเปียเลสครับกดโกเซปเตอร์แล้วถอยรอดไปได้ฮะ
Dire's bottom tower And over here, Radiant's top tower. About.
ตรึงกันไว้ก่อนด้านนี้ครับออกล่านั่นคิวครับกระโดด2ทีแล้วมูเลชโดชูการีเช็คกันไปฮะ แล้วจะโปยได้หรือเปล่าอาเบสไลด์มาแอสซอเซโปยดันมาเจอครับอาเบดออกล่าแบบโหดจัดครับอีเทอร์หนึ่ง ทางด้านคิวครับรอดยากนี่โดนรถเกาะโดนโบกตายไปฮะอีกหนึ่ง ยืนเนื้อเอาโพสผมแล้วก็นี่ครับเปิดมาจิ้มย้ำต่อดาวเรนเจอร์ครับผมกดก้อนสายฟ้าไปละลายอิลูชันของด้านเดียวหมดแล้วละลาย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 ผมดับเบิลก็หลบสตันของเดนสลาด้าผมแต่ก็ไม่วายที่จะหนีพ้นนะฮะ แจ็คกี้ผมเรียบร้อยไปครับ เจอโดเรนเจอร์ผมนี่ออกของมาโปรเทคชั่นหมดนะฮะ อากานิมเราก็นั่นคอนโยเนี่ยสโมกสกรีนลงขั้นไว้ก่อนมาสล็อต ยิงเพลินๆไปอินยูดีแอสเซลเซเปิดมาอีเทอร์หนึ่งครับ ยอดผ่านไปมอนจะเมื่อกี้เสร็จ ดับเบิลสไลด์ยังมาก่อนครับอาเบดถอยไปนู่นนะ ดันบนกันไปครับทางด้านของทีมมองอัส ทาวเวอร์แตกครับผมเรียบร้อย สตันยัดลงต่อลิสแนนเปิดมาผมอีเทอร์เดินครับโซฟกินช่วยไว้ครับบุกกี้ลงนั่นคิวคิวจะโดดหนีไม่พ้นนะผมโดนมาชฆ่าตายไปแล้วโดนเจอซอยบ้านครับผมส่วนด้านของริกกี้พยายามจะหนีเปิดบีบีสวนไปไล่กันตามกันต่อที่น้ำรอยสปินวอยสปินโดนเฉือนมาครับดิสเลนถอยออกไปก่อนแล้วก็สไลด์ช่วยกันไปครับโยกกลับมามันได้บาแรกนั้นบนไปฮะแล้วมาติช็อตกวาดมามีคนแตกไปหนึ่งนั่นคือนั่นบูเบลฮะ ปิดอาร์เมริสมา อีเชอร์ขั้นไว้ก่อนนะ ลิสแนนเปิดมาผมปาดย้อนไปสไลด์ออกครับเฟียเลต ดิซิมิเลตลงล่างมาครับอาเบดสตันยัดลงไปโบกยับต่อปาดมาครับทางด้านของผู้เบลตายฮะ มอนสเตอร์คิวครับผมอาเบด แอโรยัดลงไปเต็มหัวใส่นั่นวอยสมิธฮะสโมกสกรีนลงยับมาต่อฮะแล้วก็ตีนั่นบาแรกกันไปฮะ
Dire's bottom barracks has fallen.
บาแรกกันแตกควายไมลิสแนนเปิดมาผมแล้วก็ดิซิมิเลตอัดเข้าไปฮะสโมกสกรีน ไซโคนเปิดผ่านไว้ครับแล้วก็มอริช็อตกวาดมาผมทางด้านของฝั่งคิวตายครับอันนี้แอสตัลครับผมอีกทีครับ ด้านตัวของฝั่งอันเดอร์ลอดครับไม่รอดร่วงไปเป็นน้ำซึ่งเกิดมาครับอันเดอร์ลอดทางฝั่งนี้ครับผมยิงจิ้มกันไปที่นาเบสไซโคนหลบไว้หนึ่งที แล้วก็หยอดปาดมามาริช็อตผมตั้งป้อมตั้งขายิงกันรัวๆครับดาวเรนเจอร์ไล่บททางด้านของบาแรกเอาเมกาคลีไปก่อนนะ
Dire's middle barracks has
เหลือบาแรกด้านบนครับอีกหนึ่งหลัง วางพี่น้องมาเลนบาสไปเดอร์เล็กจูไว้ต่ออีกทีครับยิงใส่อันเดอร์ลอดการส่งไปและนี่ก็ดูลิฟายแปะไว้ที่เดนอาร์เบนผมเปิดซุปเปอร์โนวาไปได้โอ้แจ็คกี้ละลายเลยครับผมโอ้โหไม่ก็สเลจีมันจะไข่ด้วยครับ GG คอผมแน่นอนของ FG ทัชชนะไปครับ อ๋อทางด้านตัวมองอันชนะไปครับผม sorry อยู่ไกล GG คอ ไม่ไหวผมเงินใน 43K ครับปิดเกมไปได้มองอัน เหนื่อยที่จะกลับคืนมาครับตอนนี้ MG Trust เพราะว่า คือ timing item ของทางด้าน ฝั่งMG Trust จะมาแล้วล่ะแต่ว่าคือโดนแบบ pick off รัวๆไปฮะ นะ เสียดายโอกาสครับผม โอกาสที่จะจัดการ Among Us ได้เนาะแต่ต้องยอมรับว่าอาเบนเกมนี้ การันตีความ มันในการ gank จริงๆฮะค่า 9 ตาย0 assist 20 นะฮะ ใส่เต็มสลาดาดาบทองอะ มันดาบทองใครนะผมก็ มัวแต่โฟกัสเกมนะ ดาบทองของแจ็คกี้ผมมาไม่ได้แป๊บเดียวครับ แล้วก็มาลายหายไปฮะ ดีวายเรเปียของเขาได้ล่วงหล่นครับผมถือ แค่เพียงไม่ กี่ชั่วอึดใจนะ นี่ damage ของนั่น MG ชัดก็เยอะนะเนี่ยแต่ละตัว แต่เหมือนว่าจะปิดทางด้าน Among Us ไม่ลงมากกว่าเนี่ยเป็น Undying Heal วางเสา แล้วก็ฟินิกเนี่ย โซนด้วยซูเปอร์โนวาฮะ คือสแนปไฟเนี่ยต้องมาเลือกว่าจะยิงไข่ให้มันแตกอย่างรวดเร็ว หรือว่าจะ ยิงทางด้านโนของเสาให้มันแตกฮะ คือยังเห็นได้ชัดว่าริวเชดเดอร์เนี่ยยิงเสาไม่แตกนะ Undying ยังพอ heal กลับมาได้ฮะ